ความสามารถที่ข้ามี ไม่ได้มีแค่นี้นะ ตายซะเถอะ
ถอยไปข้าเอง
พี่สาวเสียปีศาจระวัง ข้าช่วยท่านเอง
จินเหรินเฟิ่งถึงกับตั้งค่ายกลไว้เจ้ารออยู่นี่
ขนาดข้าตั้งค่ายกลล่วงหน้า ขนาดกับดักค่ายกลรวมกับพลังเทพ ก็เอาชนะถูซานหงหงไม่ได้เลยสักนิด
พี่สาวเซียนปีศาจไม่เป็นไรใช่ไหม
เจ้ารู้สึกผิดหรือยัง
ข้าผิดไปแล้ว
ผิดตรงไหน
ผิดที่ไม่ควรโกหกทำให้ท่านโกรธ ไม่ควรแอบอู้ตอนฝึกวรยุทธ์
ยังมีอะไรอีก
คือยังมีอีก
เจ้ารู้ว่าเซียนคู่พยัคฆ์กระเรียนอยู่ที่ร้านสุรา เหตุใดยังมาเสี่ยงอันตรายที่นี่อีก
เพราะว่าท่านอยู่ที่นี่ คนที่มีชีวิตอยู่สำคัญกว่า ข้ากลัวท่านจะมีอันตรายเซ็นคู่พยัคฆ์เรียนข้าเมื่อไหร่ก็ได้ แต่โอกาสที่จะช่วยคน มักจะมีเพียงชั่วพริบตา
ตอนนั้นหากข้ามาเร็วกว่านี้ พ่อแม่เจ้าอาจไม่ต้องตาย
นั่นไม่ใช่ความผิดท่าน
หากเจ้าเร็วพอ ก็ยังจัดการกับเซียนคู่พยัคฆ์กระเรียนได้ทัน
คิดว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าจริงๆเหรอ ครั้งที่แล้วที่ถูซาน พวกเจ้าสองคนหนีรอดไปได้ ครั้งนี้ ความแค้นของพ่อแม่ รวมถึงหนี้เก่าที่พวกเจ้าตามฆ่าข้า ข้าจะขอทวงมันคืนกับพวกเจ้าทั้งหมดเลย พวกเจ้า แย่งความสุขที่เป็นของข้าไป
ข้าแค่อยากให้ครอบครัวปลอดภัย พวกท่านอายุยืนเป็นร้อยปี
วันนี้เป็นวันตายของพวกเจ้า
ยังเหมือนตอนเด็กไม่มีผิด พอมีเรื่องกวนใจก็หนีหน้า
อืม
โกรธหรือเปล่า กัวกัวเคยถูกมนุษย์ทำร้ายเมื่อเยาว์วัยจิตมารยังฝังลึก ข้าให้เขาติดตามเจ้าเพราะอยากให้เห็นความเมตตาและข้อดีของเผ่ามนุษย์ ถามหน่อย เจ้าได้ทำให้เขาเห็นหรือไม่
เหมือนว่ายังทำไม่ได้
ไม่เพียงแต่ทำไม่ได้กลับกันคงแกล้งเขาไม่น้อย
เปล่านะ ก็แบบก็พอมีบ้าง บางครั้งแค่บางครั้งเอง ท่านทำอะไรเหรอ
จดจำความสุขในวันนี้ไว้ในใจ
พี่สาวเซียนปีศาจ ถูซานผูกสัมพันธ์ให้เผ่าปีศาจมาหลายพันปี ระหว่างนั้น มีเรื่องราวมากมายใช่ไหม
แน่นอน
แล้วความรักของมนุษย์กับปีศาจ ข้าหมายถึงว่าที่ผ่านมาแม้จะไม่ลงรอยแต่ก็ข้องเกี่ยวกันบ่อยครั้งเรื่องความรักใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้อะถูกมะ
ต้นขู่ชิงผูกวาสนามานับไม่ถ้วน ครอบคลุมผู้มีลักษณะเฉพาะมากมาย แต่ไม่เคยผูกวาสนาระหว่างมนุษย์กับปีศาจ
หลายปีขนาดนี้ไม่มีสักครั้งเลยเหรอ เพราะอะไรอะ
ง่ายมาก หลังปีศาจแปลงกายถึงรูปลักษณ์จะเหมือนมนุษย์มาก แต่ความเคยชินขนบธรรมเนียมก็ต่างกันอยู่ดี ยิ่งกว่านั้น อายุไขก็ต่างกันมาก ต่อให้รักกันในช่วงหนึ่ง ก็ไม่อาจรักไปชั่วนิรันดร์
อย่างนี้นี่เอง
งานเลี้ยงผูกวาสนาคราวนี้คนเยอะมาก จัดการเรียบร้อยหรือยัง
พี่หญิงวางใจจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว ได้ยินว่าคืนนี้พี่หญิงกับเย่ชู ไปดูดอกไม้ไฟที่ตลาด ถูซานจัดงานเลี้ยงผูกวาสนามาหลายปีพี่หญิงดูสนใจเป็นครั้งแรก หากพี่หญิงอยากให้เย่ชูได้เปิดหูเปิดตา ท่านให้เขาไปเอง หรือให้ จิ้งจอกน้อยตนอื่นพาไปก็ได้ แต่พี่หญิงไปกับเขาทั้งที่ยุ่งมาก ไม่คุ้มกันเลย
เจ้าอยากพูดอะไรกันแน่
พี่หญิง พลังของปีศาจจิ้งจอกมาจากความรักพี่หญิงเป็นประมุขแห่งถูซาน มีเมล็ดพันธุ์แห่งรักผนึกอยู่ในแดนเสน่หา ต้องมีความรักถึงจะแตกหน่อ จากนั้นพลังปีศาจจะเพิ่มมหันต์ทว่า อย่างไรเย่ชูเขาก็เป็นมนุษย์ ไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสม ยิ่งกว่านั้น ความตั้งใจเดิมที่พี่หญิงพาเด็กนั่นกลับมา
เจ้าคิดว่า นับแต่ข้ากลายเป็นประมุขแห่งถูซาน ข้ายังจะหวั่นไหวกับผู้อื่นอีกเหรอ
พี่หญิง
ไม่ต้องพูดแล้ว เจ้ารีบกลับไปเถอะ
เจ้าค่ะ